ดังนั้นวันนี้ผมก็จะ ปรับลดค่า pH เลยนะครับ โดยใช้กรด ไนตริกนะครับกรดไนตริก ที่ อันนี้เจือจางไว้แล้วนะครับ เจือจางไว้แล้ว นะครับ เดิมเราซื้อมา 68%นะครับ ผสมน้ำไปใน อัตรา 10 ต่อ 1 นะครับ เพื่อเจือจางไม่ให้เกิดอันตรายนะครับ 30 ซีซีนะครับ ลดมาเหลืออยู่ประมาณ 6.04 นะครับ ก็ โอเคนะครับ โอเคอยู่ประมาณ 6 นะครับ อันนี้เพิ่ง 2 วันนะครับ น้ำมันก็ปรับเพิ่มขึ้นนะ เพราะนั้นต้องคอยหมั่นเช็คทุกวันนะครับ ส่วนปุ๋ยเราจะไม่เติมแล้วนะครับ จะเติมถ้าน้ำแห้งก็จะเติมน้ำอย่างเดียว